ความลับของกัปปะที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ ถ้าหากน้องๆยังไม่มีสัตว์เลี้ยงสุดเทพที่ เอฟ แซด Shop มีให้เลือกทุกตัวเลยนะ ลิงก์อยู่หน้า bio หลายคนเนี่ยคงเห็นแล้วว่ากัปปะเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ ในเกมเนี่ยมันน่ารักนะ แต่ในตำนานจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างในเกมเลย กัปปะเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานพื้นบ้านของญี่ปุ่น มีลักษณะคล้ายภูตน้ำ ลักษณะเด่นคือมีรูปร่างคล้ายคนผสมสัตว์ มีกระดองเต่าและจานบนศีรษะที่มีน้ำอยู่ ซึ่งเป็นที่กักเก็บพลังงานของกัปปะ กัปปะมักถูกมองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทั้งซุกซนและอันตราย มีความเชื่อว่ากัปปะอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำต่างๆ เช่น แม่น้ำ ลำคลอง บึง และทะเลสาบ กัปปะมีความอันตรายเช่นเดียวกับผีร้ายอื่นๆ มีเรื่องเล่าอยู่เสมอๆว่ากัปปะเคยหลอกล่อให้คนลงไปในน้ำ และมักจะลากม้าหรือเด็กๆ ลงแม่น้ำจนจมน้ำตุย ทั้งยังมีเรื่องเล่าอีกว่ากัปปะจะคอยแอบอยู่ในแถวๆส้วม เมื่อมีคนเผลอ มันจะแกล้งโดยการใช้นิ้วเนี่ยจิ้มไอ้นั่นของเราเออ ซึ่งพฤติกรรมพิเรนนี้เนี่ยอาจทำให้มันถูกคนจับตัวได้ แต่กัปปะมีความสุภาพอ่อนน้อม และมีสัมมาคารวะเป็นอย่างมาก กัปปะเป็นพายที่มีความคิดความรู้สึกผิด มันจะขอโทษโดยการจับปลามาให้ที่หน้าประตูบ้านทุกวัน หรือไม่ก็มอบยาสมุนไพรชั้นเลิศที่มันปรุงขึ้นมาใหม่เอามาให้ ซึ่งกัปปะมีความเชี่ยวชาญด้านการปรุงยาลี้ลับเป็นอย่างมาก